นำมือทั้งสองข้างไปนวดให้ผู้ ไปนวดให้ผู้ถูกนวด แล้วให้ผู้ถูกนวด ยกมือขึ้นทั้งสองข้างเพื่อเป็นการยืดเส้น ท่าที่หกให้ผู้นวดพนมมือแล้วเคาะไปที่หลังของผู้ถูกนวด แล้วให้ผู้นวดใช้มือทั้งสองข้างลูบหลังขึ้นลงประมาณ ยี่สิบ วินาที
ขั้นตรวจสอบเช็คจากการที่พวกเราไปนวดให้ผู้ปกครอง ครู ครูและคนในชุมชนแถวบ้าน พวกเรายังมีการให้เขาช่วยตอบแบบประเมิน ความพึงพอใจในการนวดแผนไทยของพวกเราจำนวน เจ็ดสิบ คน ซึ่งผลตอบแบบสอบถามดังนี้ ความพึงพอใจด้านอัธยาศัย ของพวกเราตอบแบบสอบถามมา เจ็ดสิบ คน พอใจมากที่สุด ห้าสิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดแปดหก ความพึงพอใจด้านคุณภาพ การให้บริการ จำนวนผู้ตอบแบบสอบถามมา เจ็ดสิบ คน พอใจมากที่สุด สี่สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบ ค่ะ
ขั้นปรับปรุงและพัฒนา แอค